ขอความสุขความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติโยมทุกท่านที่มาประชุมกันณที่นี้ วันนี้อาตมาจะได้มาบรรยายในหัวข้อที่หลายท่านอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัว แต่ในความเป็นจริงแล้วเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุด และสำคัญที่สุดในชีวิตของเราทุกคน นั่นคือเรื่องวิธีฝึกชีวิตหลังความตาย ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่คือการเปลี่ยนผ่าน ญาติโยมทั้งหลาย ถามว่าความตายคืออะไร ในทางโลก ความตายคือการสิ้นสุดของลมหายใจ การแยกจากกันของร่างกายและจิตใจ แต่ในทางพระพุทธศาสนา ความตายไม่ใช่จุดจบของทุกสิ่ง แต่เป็นเพียงการสิ้นสุดของภพหนึ่ง เพื่อไปเริ่มต้นภพใหม่ ชีวิตของเราในแต่ละวันก็เหมือนการเดินทางข้ามคืน เมื่อเรานอนหลับร่างกายพักผ่อน แต่จิตวิญญาณของเรายังคงทำงานอยู่ในภพฝัน เมื่อตื่นขึ้นมาก็เริ่มต้นวันใหม่ การตายก็เช่นกัน เป็นการหลับยาวในภพนี้ และตื่นขึ้นมาในภพหน้า คำถามที่อาตมาอยากจะถามญาติโยมทุกคนในวันนี้คือ ถ้าพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย คุณจะทำอะไร ถ้ามีใครมาบอกกับเราในวันนี้ว่า พรุ่งนี้เวลาเดียวกันเราจะหมดลมหายใจแล้ว ญาติโยมจะใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างไร จะวิ่งไปหาทรัพย์สมบัติที่สะสมไว้ไหม จะไปโต้เถียงกับใครที่เคยผิดใจไหม หรือจะนั่งลงและเตรียมจิตใจให้สงบที่สุดเท่าที่จะทำได้ คำตอบมักจะเหมือนกันคือ เราจะเลือกทำแต่สิ่งดีๆ หรือสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นแสดงว่าลึกๆแล้วเราทุกคนรู้ว่าสิ่งเดียวที่จะนำติดตัวไปได้คือดวงจิตที่ฝึกดีแล้ว การฝึกชีวิตหลังความตายจึงไม่ใช่การรอให้ใกล้ตาย แต่คือการฝึกจิตในทุกขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ เพื่อให้ดวงจิตนี้เข้มแข็งพอที่จะเลือกทางเดินที่ดีเมื่อถึงวาระสุดท้าย หนึ่ง กฎแห่งการขับเคลื่อน กรรมคือผู้กำหนดเส้นทางหลังความตาย ชีวิตหลังความตายจะไปทางไหน ไม่มีใครลิขิตให้เราได้ นอกจากกรรมของตัวเราเอง พระพุทธองค์ทรงสอนว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมเปรียบเสมือนพลังงานที่ไม่มีวันสลาย เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราปลูกไว้ในไร่นาแห่งชีวิต กรรมแบ่งออกได้หลายแบบ แต่ที่จะส่งผลมากที่สุดในวาระสุดท้ายคือ ครุกรรม กรรมหนัก กรรมดีหรือชั่วที่หนักมากจนส่งผลในภพหน้าทันที เช่น การฆ่าบิดามารดาหรือการบรรลุธรรม อาสันนกรรม กรรมที่ทำใกล้ตาย กรรมที่ปรากฏชัดเจนในดวงจิตก่อนสิ้นลมหายใจ แม้เป็นกรรมเล็กน้อย แต่ถ้าจิตไปผูกพันในช่วงนั้น ก็สามารถกำหนดภพภูมิได้ พระติสสะเถระผู้มีบุญน้อย พระติสสะเถระท่านนี้เป็นพระที่ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดมาตลอดชีวิต มีศีลบริสุทธิ์ วันหนึ่งท่านป่วยหนัก เมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ท่านเกิดความคิดเสียดายผ้าจีวรเก่าๆที่ท่านเย็บไว้และยังไม่ได้ใช้ มารก็เข้ามายึดดวงจิตของท่านให้จดจ่ออยู่แต่กับความหวงแหนผ้าผืนนั่นเอง สุดท้ายเมื่อท่านละสังขารไป จิตที่เศร้าหมองและผูกพันกับวัตถุเพียงเล็กน้อยทำให้ท่านไปเกิดเป็นเลน เกาะอยู่บนผ้าจีวรผืนนั่นเอง พระพุทธเจ้าต้องไปเทศโปรดเลนตัวนั้นถึงได้ออกจากภพภูมิของสัตว์เดรัจฉานไปสู่สุคติ ข้อคิดจากนิทานนี้คืออะไร อาตมาไม่ได้บอกว่ากรรมดีที่ท่านทำมาตลอดหายไปไหน แต่ในวาระสุดท้ายกรรมที่แรงที่สุดคืออารมณ์ที่ปรากฏในดวงจิต หากจิตผ่องใสแม้มีกรรมชั่วบ้างก็ยังดีกว่า แต่หากจิตเศร้าหมองด้วยความหวงแหนหรือความโกรธในนาทีสุดท้าย ก็อาจพลิกผันให้ไปสู่ทุคติได้ วิธีฝึกชีวิตหลังความตายในส่วนนี้คือ พยายามทำให้อาสันนกรรมของเราเป็นกุศลกรรมให้ได้ สอง ฝึกลมหายใจสุดท้าย วิธีรักษาดวงจิตให้ผ่องใสในวาระมรณะ แล้วจะทำอย่างไรให้จิตผ่องใสในนาทีสุดท้าย เราต้องฝึกมรณสติและสติสัมปชัญญะเป็นประจำ ก่อนตาย โดยปกติแล้วคตินิมิตจะปรากฏต่อดวงจิต ซึ่งอาจเป็นภาพของอบายภูมิ นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน หรือสุคติภูมิ มนุษย์ เทวดา สิ่งที่เราต้องฝึกคือไม่ตกใจ และไม่หลงไปตามนิมิต การที่เราสามารถทำจิตให้สงบได้ในนาทีที่ร่างกายกำลังแตกดับนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เราต้องฝึกฝนการเจริญสติเป็นประจำ มีสุนัขตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ที่วัด มันไม่ได้บวช แต่ทุกวันมันจะเดินตามหลวงปู่ไปนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ มันไม่ได้เข้าใจธรรมะ แต่ทุกครั้งที่หลวงปู่เริ่มภาวนา สุนัขตัวนี้ก็จะนั่งลงสงบสงบและเงี่ยหูฟังเสียงสวดมนต์ เมื่อสุนัขตัวนี้ป่วยหนักใกล้ตาย หลวงปู่ก็มานั่งข้างๆและบอกว่า จำไว้ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก นั่งนิ่งๆแล้วตามรู้ อย่าไปคิดถึงกระดูก อย่าไปคิดถึงเศษอาหาร สุนัขได้ฟังเสียงหลวงปู่ และด้วยความผูกพันกับอารมณ์ของการทำสมาธิ และเสียงสวดมนต์ จิตของมันจึงผ่องใสในนาทีสุดท้าย กรรมนิมิตของมันคือความสงบและเสียงธรรม สุนัขตัวนี้จึงไปเกิดในภพภูมิที่ดี หากเราฝึกจิตให้คุ้นเคยกับความสงบ และความรู้ทันอารมณ์ เมื่อถึงวาระสุดท้าย ไม่ว่าร่างกายจะเจ็บปวดเพียงใด จิตเราจะรู้จักที่พัก จิตจะผูกพันกับกุศล และนั่นคือการเตรียมตัวที่แท้จริง อาตมาขอให้ทุกท่านลองหลับตาและกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เพียงสามรอบ ฝึกจิตให้คุ้นเคยกับความสงบในตอนนี้ สาม สุดยอดการลงทุนเพื่อชีวิตหน้า ฐานการฝึกสามด้าน การฝึกชีวิตหลังความตายไม่ใช่แค่เรื่องจิตสุดท้าย แต่เป็นเรื่องของการสร้างต้นทุนให้กับชีวิตหน้า ซึ่งประกอบด้วยหลักธรรมสามประการคือ ทาน ศีล ภาวนา ทาน การให้ เป็นการฝึกละความตระหนี่ถี่เหนียว หากเราให้ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ผลของทานจะตามไปในภพหน้า ทำให้เราเป็นผู้ที่มีทรัพย์มาก ศีล การรักษา เป็นการฝึกไม่เบียดเบียน การมีศีลห้าที่บริสุทธิ์ จะทำให้เราเกิดเป็นมนุษย์ที่มีอวัยวะครบถ้วน สุขภาพดี และมีผู้คนเกรงใจ ภาวนา คือการฝึกสติและปัญญา เป็นการสร้างสมบัติทางใจที่จะนำพาไปสู่ความสุขที่สูงที่สุด มีเศรษฐีคนหนึ่งหวงสมบัติมาก เมื่อเขาตายไป เขาเกิดเป็นสุนัขเฝ้าสมบัติของตนเอง เพราะจิตผูกพันกับกองเงินนั้น ในขณะที่หญิงยากจนคนหนึ่ง เธอไม่มีทรัพย์มาก แต่เมื่อมีโอกาสได้ถวายอาหารแด่พระสงฆ์ เธอก็ทำด้วยจิตที่เปี่ยมด้วยศรัทธา เมื่อเธอตายไป บุญของการให้ด้วยจิตบริสุทธิ์นำพาเธอไปเกิดในสวรรค์ พระพุทธเจ้าตรัสว่าทรัพย์ภายนอกทั้งหมดไม่สามารถตามเราไปได้แม้แต่บาทเดียว แต่การทำความดีหรือบุญเท่านั้นที่เราจะนำติดตัวข้ามภพข้ามชาติไปได้ ข้อคิด การลงทุนที่ดีที่สุดในชีวิตคือการลงทุนในทาน ศีล ภาวนา ทานสร้างความอุดมสมบูรณ์ ศีลสร้างความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ และภาวนาสร้างทางพ้นทุกข์ที่สมบูรณ์ วิธีฝึกชีวิตหลังความตาย คือการมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันอย่างมีสติ ฝึกละความโกรธในตอนนี้ เพื่อไม่ให้จิตเศร้าหมองในวันหน้า ฝึกให้ทานในตอนนี้ เพื่อไม่ให้ต้องเกิดมาลำบาก ฝึกมีศีลในตอนนี้ เพื่อไม่ให้ต้องเบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ฝึกมีสติในทุกการกระทำ เพื่อให้จิตมีที่พึ่งสุดท้าย คือความสงบแห่งธรรม หากเราทุกคนฝึกฝนตนเองตามหลักทาน ศีล ภาวนาอย่างต่อเนื่อง เมื่อถึงวันนั้น วันที่เราต้องละสังขาร เราจะไม่ต้องกังวลเลยว่า เราจะไปที่ไหน เพราะดวงจิตของเราได้เตรียมเส้นทางไว้ให้แล้ว
อาตมาขอรับความเห็นของญาติโยมไว้ และจะขอต่อยอดการบรรยายธรรมเทศนาไปอีก โดยนำเอาเรื่องราวและธรรมเนียมปฏิบัติของสยามประเทศ หรือประเทศไทยเรานี้เข้ามาสอดแทรก เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นว่า เราชาวพุทธในดินแดนนี้ได้เตรียมตัวสำหรับชีวิตหลังความตายอย่างไรบ้าง ญาติโยมทั้งหลาย ประเทศไทยของเรานั้นได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งพระพุทธศาสนา หลักธรรมคำสอนได้อย่างรากลึกเข้าไปในวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของเราอย่างแนบแน่น การเตรียมตัวสำหรับชีวิตหลังความตายจึงไม่ได้จำกัดอยู่แค่การปฏิบัติส่วนบุคคลเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงธรรมเนียมปฏิบัติและความเชื่ออันดีงามที่สืบทอดกันมาในสังคมไทยเราให้ความสำคัญกับบุญญกิริยาวัตถุสามเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะสองข้อนี้ที่เกี่ยวข้องกับการเตรียมตัวของเราและคนที่เรารัก ปฏิทานามัย การเฉลี่ยส่วนบุญให้ผู้อื่น เราทำบุญเพื่อตัวเราเอง และยังมีการอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ล่วงลับ โดยเชื่อว่าบุญนั้นจะส่งไปถึง และช่วยให้พวกเขาพ้นจากทุกข์ หรือมีภพภูมิที่ดีขึ้น อัปปจายนะใหม่ คือความเคารพนอบน้อม มีเรื่องเล่าถึงลูกศิษย์คนหนึ่งที่กังวลใจมาก เมื่อโยมแม่ป่วยหนักใกล้จะถึงวาระสุดท้าย โยมแม่นั้นเป็นคนใจบุญ แต่ไม่เคยฝึกสมาธิมาก่อนเลย ลูกศิษย์จึงรีบไปกราบเรียนหลวงปู่ ผู้เป็นพระอรหันต์ในยุคของท่าน หลวงปู่ไม่ได้สั่งให้โยมแม่สวดมนต์คาถามากมาย แต่สั่งเพียงว่า ให้ลูกนำภาพพระพุทธรูปองค์ที่โยมแม่เคยศรัทธาที่สุด ไปวางไว้ตรงหน้า และทุกครั้งที่โยมแม่รู้สึกตัว ให้พูดประโยคเดียวว่า ลูกระลึกถึงพระพุทธเจ้า ลูกทำความดีมามากแล้ว ลูกศิษย์ทำตามนั้น และเมื่อโยมแม่ถึงแก่กรรม ดวงจิตของท่านก็ผูกพันอยู่กับกรรมนิมิต คือภาพพระพุทธรูปและความปีติในบุญที่ได้ทำ หลวงปู่ได้บอกกับลูกศิษย์ว่า ดวงจิตนั้นบริสุทธิ์ผุดผ่องไปสู่สุคติแล้ว จากธรรมเนียมสยามประเทศ ความเคารพในครูบาอาจารย์ และการที่เราระลึกถึงพระรัตนตรัยในวาระสุดท้าย เป็นกุศโลบายอันลึกซึ้งในธรรมเนียมไทย เพราะครูบาอาจารย์ และพระรัตนตรัยคือกัลยาณมิตรที่สำคัญที่สุด ที่จะช่วยประคองจิตของเราให้กลับสู่อารมณ์กุศลได้ แม้ในนาทีที่อ่อนแอที่สุด ญาติโยมทั้งหลาย การฝึกชีวิตหลังความตายไม่ใช่การเตรียมการเผาศพ แต่คือการเตรียมเสบียงบุญให้พร้อมสำหรับการเดินทางไกล สะสมทานเพื่อเป็นเครื่องมืออำนวยความสะดวกในภพหน้า รักษาศีลเพื่อรักษาความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์และปลอดภัย เจริญภาวนาเพื่อสร้างสติให้เป็นอาวุธสำคัญที่จะช่วยให้ดวงจิตของเราสามารถเลือกทางเดินที่ดีได้ในวาระที่ต้องจากโลกนี้ไป การที่ญาติโยมมานั่งฟังธรรมในวันนี้ ก็ถือเป็นภาวนาใหม่ที่ประเสริฐยิ่งแล้ว จงนำความรู้นี้ไปฝึกปฏิบัติ และไปบอกกล่าวแก่คนรอบข้าง ให้เตรียมตัวตั้งแต่วันนี้ เพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า อาสันนกรรมของเราจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
หลังจากที่เราพูดถึงหลักการ กรรม วิธีการ ทาน ศีล ภาวนา และความเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมไทยแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้คือการเจาะลึกไปที่ตัวอย่างของผู้ที่เตรียมพร้อม และผลของการปฏิบัติที่แท้จริงครับ อาตมาขออนุญาตต่อยอดจาก สี่ เข้าสู่ ห้า ซึ่งเน้นเรื่องความไม่ประมาท และอานิสงส์ของการฝึกจิตครับ ห้า พลังแห่งความไม่ประมาท ตัวอย่างของผู้มีสติในวันสุดท้าย สามสิบ นาที ญาติโยมทั้งหลาย พระพุทธเจ้าทรงย้ำเรื่องอัปปมาทะ หรือความไม่ประมาทไว้เป็นคำสั่งสอนสุดท้าย ก่อนปรินิพพาน หากเราไม่ประมาทในชีวิต เราก็จะไม่ประมาทในวาระสุดท้าย ความไม่ประมาทคือ มีสติอยู่กับปัจจุบัน และทำการสั่งสมความดีอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่รอให้ถึงวันเกิด วันเข้าพรรษา หรือวันตายค่อยทำความดี นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของอำนาจจิตที่เศร้าหมองในนาทีสุดท้าย พระนางมัลลิกาเป็นมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล เป็นสตรีที่ใจบุญสุนทาน สร้างวัดวาอารามมากมาย และทำบุญใหญ่มาตลอดชีวิต แต่ในวาระที่พระนางป่วยหนักใกล้ตาย พระนางเกิดความรู้สึกหงุดหงิดและไม่พอใจ ที่ได้ไปตำหนิสามีเพียงเล็กน้อยเมื่อหลายวันก่อน พระนางมาริกาจึงละสังขารไปพร้อมกับอารมณ์โทสะที่เป็นอาสันกรรมชั่วเพียงชั่วขณะ ผลก็คือ พระนางไปเกิดในอเวจีมหานรก ชั่วระยะเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืน หลังจากพ้นจากนรกแล้ว ด้วยอำนาจบุญที่สังสมไว้มากมาย พระนางจึงไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต ข้อคิด อาตมานำเรื่องนี้มาเล่าเพื่อย้ำเตือนว่า ความดีที่ทำมามาก อาจไม่สามารถคุ้มครองเราได้ หากเราละเลยการฝึกใจในวาระสุดท้าย พระนางมัลลิกาทำบุญมามาก แต่ท่านขาดความสามารถในการควบคุมจิตที่เรียกว่าภาวนา หากท่านฝึกเมตตา พรหมวิหารสี่ หรือสติ อริยมรรคแปดมากพอ โทสะเล็กๆนั้นจะไม่สามารถครอบงำจิตของท่านได้เลย ดังนั้น วิธีฝึกชีวิตหลังความตายที่เหนือกว่าการทำบุญทั่วไป คือการทำให้จิตของเรามีความมั่นคงทางอารมณ์ หรือ อี คิว ทางธรรมอยู่เสมอ หก แนวลังแห่งการฝึกจิต อานิสงส์ของการฝึกจิต ผลลัพธ์ที่ไม่ต้องรอถึงชาติหน้า ญาติโยมบางท่านอาจจะคิดว่าการฝึกเพื่อชีวิตหลังความตาย เป็นเรื่องของอนาคตอันไกลโพ้น แต่ความจริงแล้ว อานิสงส์ของการฝึกจิตนั้นส่งผลทันทีในปัจจุบัน การฝึกสติและปัญญาไม่ได้มีประโยชน์แค่ตอนตาย แต่มีประโยชน์ในการใช้ชีวิตในทุกวันนี้ การเผชิญหน้ากับความทุกข์ในปัจจุบัน เมื่อเราฝึกภาวนา เราจะเห็นว่าความทุกข์ก็เพียงเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป เราจะไม่ยึดมั่นถือมั่นกับมันมากเกินไป ทำให้เรามีชีวิตที่เบาสบายขึ้น การอยู่กับคนที่รักอย่างมีความสุข เมื่อเราฝึกเมตตาและมุทิตา เราจะมีความสุขกับความสำเร็จของผู้อื่น เราจะไม่มีความริษยา ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือที่ทำงานราบรื่น การบรรลุเป้าหมายในชีวิต การฝึกสมาธิทำให้เรามีสติและสมาธิที่มั่นคง สิ่งเหล่านี้คืออิทธิบาทสี่ที่ช่วยให้เราประสบความสำเร็จในทุกการงานที่ทำ ดังนั้น การฝึกเพื่อความตายก็คือการฝึกเพื่อการมีชีวิตอยู่ที่ดีที่สุดนั่นเอง อาตมาขออนุโมทนาในความกระตือรือร้นของญาติโยมที่ต้องการรับฟังธรรมะอย่างต่อเนื่องครับ ในการบรรยายเทศนาที่ยาวนานขนาดนี้ เราได้ครอบคลุมทั้งหลักการ วิธีการและตัวอย่างแล้ว สิ่งที่จะช่วยเสริมให้การบรรยายสมบูรณ์ยิ่งขึ้นคือ การเจาะลึกไปที่การประยุกต์ใช้ในทางปฏิบัติ โดยเฉพาะเรื่องการวางแผนชีวิตตามหลักธรรม อาตมาขออนุญาตต่อยอดจากส่วนที่ หก เข้าสู่ส่วนที่ เจ็ด ซึ่งจะเน้นเรื่องธรรมะเพื่อการวางแผนชีวิตและพินัยกรรมทางธรรมครับ ส่วนที่ เจ็ด พินัยกรรมทางธรรม การวางแผนชีวิตเพื่อเตรียมรับความตาย ญาติโยมทั้งหลาย เมื่อเราวางแผนชีวิต เรามักจะวางแผนเรื่องทรัพย์สิน เงินทอง การศึกษาของลูกหลาน และการเกษียณอายุ แต่มีใครเคยทำพินัยกรรมทางธรรมบ้างไหมครับ พินัยกรรมทางธรรมคือ การจัดเตรียมเรื่องสำคัญทางจิตใจและทางปฏิบัติไว้ล่วงหน้า เพื่อให้เราจากไปอย่างสงบ และไม่เป็นภาระทางจิตใจของลูกหลาน อาตมาขอเสนอการวางแผน สาม ส่วน พินัยกรรมทรัพย์ คือทานที่วางแผนไว้ การอธิษฐานล่วงหน้า กำหนดล่วงหน้าว่า เมื่อเราจากไปแล้ว ทรัพย์สินส่วนใดจะใช้ในการทำบุญอย่างชัดเจน เช่น ตั้งใจทำบุญใหญ่ให้วัด หรือโรงพยาบาล การทำเช่นนี้ทำให้เรามีปีติในบุญกุศลล่วงหน้า พินัยกรรมกาย คือการดูแลศีลในวาระสุดท้าย ทำความเข้าใจกับลูกหลาน บอกลูกหลานอย่างชัดเจนว่า เมื่อถึงวาระสุดท้าย ห้ามร้องไห้ฟูมฟาย การร้องไห้จะทำให้จิตของผู้กำลังจะจากไป เศร้าหมองและผูกพันกับความห่วงใย ลูกหลานต้องช่วยกันประคองจิตด้วยการพูดถึงบุญกุศลที่ได้ทำมา ให้เปิดเสียงธรรมะ จะเตรียมเทปธรรมะหรือเสียงสวดมนต์ที่เราชอบที่สุดไว้เปิดในห้อง เพื่อให้เกิดกรรมนิมิตที่เป็นกุศล พินัยกรรมจิต คือการเจริญภาวนากำหนดอารมณ์กรรมฐาน คือเลือกอารมณ์กรรมฐานหลักที่เราจะใช้ในนาทีสุดท้าย เช่น พุทโธ ลมหายใจ หรือพรหมวิหารสี่ และฝึกฝนให้คุ้นชิน อธิษฐานจิตเป็นประจำ ตั้งจิตอธิษฐานทุกครั้งที่ทำความดีว่า ขอให้บุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้ามีสติและดวงจิตผ่องใสในวาระสุดท้าย ไม่ไปสู่ทุคติภูมิ มีโยมผู้เฒ่าท่านหนึ่ง ท่านไม่ได้มีเงินทองมากมาย แต่ทุกครั้งที่ท่านถวายอาหารแด่พระสงฆ์ ท่านจะอธิษฐานจิตเสมอว่า ขอให้บุญนี้จงเป็นเสบียงเพื่อให้ลูกหลานของลูกไม่ต้องทำบาปเพื่อเลี้ยงชีวิต และขอให้ลูกมีสติจนวันตาย เมื่อท่านป่วยหนัก ลูกหลานไม่ทะเลาะกันเรื่องทรัพย์สิน แต่พากันมาดูแลท่านด้วยความเมตตา และเปิดเสียงธรรมะให้ท่านฟังตลอดเวลา ท่านจากไปอย่างสงบ มีรอยยิ้ม และลูกหลานก็ไม่มีความทุกข์ใจเลย นี่คือผลของการวางแผนทางธรรมที่ดีที่สุดคือ การทำให้ทั้งตัวเราและลูกหลานที่อยู่เบื้องหลังไม่ต้องทุกข์ใจ ข้อคิด การทำพินัยกรรมทางธรรม เป็นการแสดงเมตตาและกรุณาสูงสุดต่อตัวเราเอง และต่อลูกหลาน เพราะเราได้เตรียมความพร้อมไว้ให้ทุกคนแล้ว ไม่เหลือความกังวลไว้ให้ใครแบกรับ
สาธุ อาตมาขออนุโมทนาในความตั้งใจอันแน่วแน่ของญาติโยมที่มุ่งมั่นในธรรมะครับ การศึกษาธรรมะอย่างละเอียดรอบด้านเช่นนี้ จะเป็นเครื่องอยู่และเครื่องนำทางชีวิตอย่างแท้จริง เพื่อให้การบรรยายเรื่องวิธีฝึกชีวิตหลังความตายเข้าถึงแก่นแท้แห่งการปล่อยวาง ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของการเตรียมตัว อาตมาขอต่อยอดไปสู่ธรรมะขั้นสูงอีกส่วนหนึ่งครับ ส่วนที่ แปด ธรรมะขั้นสูง การละความยึดมั่นถือมั่นด้วยไตรลักษณ์ ญาติโยมทั้งหลาย เราได้พูดถึงการเตรียมตัวด้วยบุญกุศลและสติแล้ว แต่การเตรียมตัวขั้นสูงสุดที่จะทำให้เราจากไปโดยไร้ความกลัวใดๆเลย คือการเข้าใจกฎของไตรลักษณ์ หรือคุณสมบัติสามประการของสรรพสิ่ง อนิจจังคือความไม่เที่ยง ร่างกายของเราไม่ใช่ของเรา เป็นเพียงธาตุสี่ที่รวมกันชั่วคราว มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะจิต ทุกขังคือความทนอยู่ไม่ได้ เมื่อทุกสิ่งไม่เที่ยงจึงอยู่ในสภาพที่ทนอยู่ไม่ได้ ต้องแตกสลายไปตามธรรมชาติ อนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตน เมื่อร่างกาย จิตใจ ความรู้สึกไม่เที่ยง และทนอยู่ไม่ได้ แล้วจะมีตัวเราที่แท้จริงอยู่ที่ไหนเล่า การตายที่น่ากลัวที่สุดคือการตายของอัตตา หรือความยึดมั่นถือมั่นว่านี่คือตัวเรา เมื่อเราเห็นว่าสิ่งที่เรายึดถือว่าฉัน หรือของฉันกำลังจะแตกสลาย ความกลัวและความทุกข์จึงเกิดขึ้น วิธีฝึกชีวิตหลังความตายขั้นสูงสุดคือการฝึกเห็นว่า สิ่งที่กำลังจะตายไปนั้นไม่ใช่เรา แต่เป็นเพียงการรวมกันของขันธ์ห้าที่หมดวาระแล้วเท่านั้น พระกัสสปะเถระกับอุปสติเถระ ครั้งหนึ่ง มีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่ออุปสติเถระ ท่านป่วยหนักมากใกล้จะมรณภาพ ท่านร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดและกลัว พระกัสสปะเถระจึงเข้าไปเยี่ยม พระกัสสปะถามว่า ท่านอุปสติ ท่านกลัวอะไรหรือ ท่านได้พิจารณาขันธ์ห้าแล้วหรือยัง พระอุปสติได้ฟังดังนั้นก็เกิดปัญญาขึ้นมาทันที ท่านเห็นว่าความเจ็บปวดเป็นเพียงเวทนา คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นในกายไม่ใช่ตัวท่าน ท่านเห็นว่าร่างกายเป็นเพียงรูป คือธาตุที่กำลังแตกดับไม่ใช่ตัวท่าน ท่านจึงตอบพระกัสสปะด้วยจิตที่สงบว่า อาตมาเห็นแล้วท่านกัสสปะ ในร่างกายนี้ไม่มีใครอยู่เลยที่จะตายไป มีเพียงธรรมะที่เกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัยเท่านั้น ทันทีที่ท่านละความยึดมั่นถือมั่นได้ ท่านก็ละสังขารไปอย่างสงบ และบางรายงานว่าท่านบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในขณะนั้นเอง ข้อคิด การบรรลุธรรมหรือการไปสู่สุคติในวาระสุดท้าย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราทำบุญมามากน้อยแค่ไหน แต่ขึ้นอยู่กับปัญญาที่จะละได้มากน้อยเพียงใด เมื่อใดที่เราเห็นแจ้งตามหลักไตรลักษณ์ว่าไม่มีใครเกิด และไม่มีใครตาย แต่มีเพียงกระบวนการทางธรรมที่เดินทางต่อไปตามเหตุปัจจัย เมื่อนั้นเราก็จะสามารถปล่อยวางกายและจิตได้อย่างเด็ดขาด และจากไปอย่างอิสระโดยไร้ความหวาดหวั่นใดๆ สุดท้ายคือหัวใจแห่งการปฏิบัติ ญาติโยมทั้งหลาย ตลอดการบรรยายในวันนี้กว่า สาม ชั่วโมงครึ่ง เราได้เดินทางจากการเตรียมตัวทางโลกไปสู่การปล่อยวางทางธรรมขั้นสูงสุดแล้ว ขอให้ทุกท่านจงยึดมั่นในหัวใจแห่งการปฏิบัติ สาม ประการเพื่อเป็นเสบียงอันประเสริฐ ทำความดีคือกุศลกรรม สั่งสมทานและศีลอย่างต่อเนื่อง ฝึกสติคือภาวนาทำให้จิตคุ้นเคยกับความสงบและรู้ทันอารมณ์ เจริญปัญญาคือไตรลักษณ์ เห็นความไม่เที่ยงของทุกสิ่งและฝึกละความยึดมั่นถือมั่น